ไหนลูก หนูหาอะไรคะ หาอะไรคะลูก น้องมีนหาอะไรคะลูก หาอะไรคะ ไหน ไหน เจอไหม เจอไหม ชี้สิ ชี้สิ ไหน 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 อยู่ตรงไหน ไหน ไหน ไหนลูก อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนคะลูก เห็นหรือยังคะ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ถึงไหม ถึงไหม ไหนชี้สิ ชี้ ชี้นะ
อด อด
อดเหรอ อดเลยเหรอลูก ไหน ไหน ตรงไหนคะลูก ตรงไหน ชี้หน่อย ชี้หน่อย พ่อมองไม่เห็น ชี้ ชี้ก่อน เดี๋ยวพ่อเก็บให้ พ่อยังมองไม่เห็นเลยลูก หนูมองเห็นไหมคะ หนูมองเห็นหรือยัง ไหน ไหน อยู่ตรงไหนคะลูก เห็นหรือยังคะลูก เห็นหรือยังคะ เห็นหรือยัง หนูเห็นหรือยังคะลูก ไหน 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 ชี้ ชี้ให้พ่อดูหน่อย ชี้ให้พ่อดูหน่อย หนูเห็นหรือยังคะ อดเหรอ อดเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อหา พ่อส่องก่อน พ่อส่องก่อน ไหนดูซิ ดูซิ ไหน ไหนลูก ตรงไหนคะ
ไหน
ตรงไหน
ไหน
ชี้ อ๋อ ชี้ ตรงนั้นเหรอ
ไหน
อ๋อ เดี๋ยวพ่อเห็นแล้ว พ่อเห็นแล้ว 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 คุณพ่อเห็นแล้ว พ่อเห็นแล้ว พ่อเห็นแล้ว แป๊บนึง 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 เย้ พ่อได้แล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ทำไงก่อน ทำไงก่อน ใช่นี้ไหมคะลูก อ้าว หนูจะเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าคะลูก ต้องทำไงก่อน ทำไงก่อน จ้าก่อน
จ้า
อ้าว ไม่เอานี่ ไม่เอา งั้นพ่อเก็บนะ พ่อเก็บนะ ถ้าจะเอาต้องจ้าก่อน อ่ะ ไม่ได้อยากได้จริงนี่นา อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพ่อก่อน
น้ำ น้ำ
อ่ะ น้ำ น้ำดื่มหนูค่ะลูก อันนี้เอาหรือเปล่า น้องมีนอันนี้หรือเปล่า หนูเอาหรือเปล่า พ่อเก็บไว้นะคะ เก็บนะ พ่อเก็บนะ อ่ะ ไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว พ่อเก็บแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อาจจะเล่นเกอร์เหรอ อุ้ย เล่มใหม่แล้วเหรอลูก เล่มเก่าหมดแล้วเหรอคะ หืม เบ๋หรือยัง
เบ๋
เบ๋หรือยังคะ
อีก อีก
อีกเหรอ อีก อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เออ เล่นเกอร์ พ่อพาเล่นเกอร์ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ